สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกันนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Demon Pond ภายนอกหมู่บ้านเล็กๆในญี่ปุ่นมีสระน้ำลึกลับที่มีสัตว์ในตำนานอาศัยอยู่เรื่องราวของพวกเขาเกี่ยวกับการแก้แค้นโศกนาฏกรรมและพลังแห่งความรักที่แท้จริงและเรื่องราวของนิทานคลาสสิกของญี่ปุ่นเรื่องราวเริ่มขึ้นที่ระหว่างเมืองฟูกุยและก็เมืองกิฟุมีบึงอยู่แห่งหนึ่งมันถูกขนานนามว่าบึงปีศาจตามตำนานโบราณกล่าวว่าที่นั่นมีมังกรอาศัยอยู่ด้านล่างของก้นบึงที่นั่นเป็นแหล่งธรรมชาติขนาดเล็กลายล้อมไปด้วยไม้ครึ้มเขียวขจีบริเวณบึงมีซุ้มประตูเล็กๆที่เรียกว่าประตูมังกรอยู่ด้วยและแล้วเรื่องราวต่างๆก็ได้เริ่มขึ้นในช่วงฤดูร้อนของปี หนึ่งเก้าสามสาม กักคุเอ็น ยามาซาวะชายหนุ่มซึ่งเป็นทั้งนักสำรวจและก็อาจารย์มหาวิทยาลัยเขากำลังมองหาที่ตั้งของบึงปีศาจบนแผนที่เพื่อเดินทางไปที่นั่นระหว่างนั่งรถไฟก็เปิดดูหนังสือรวบรวมพืชป่าเอาไว้หลากหลายชนิดเมื่อลงมาจากรถไฟเขาก็เดินทางข้ามสะพานแขวนไปยังป่าทึบทางฝั่งตรงข้ามและก็เริ่มเก็บรวบรวมตัวอย่างพืชพันธุ์ที่หายากทันทีนอกจากนี้เขาก็ยังเก็บตัวอย่างของน้ำและก็ดินไปด้วยเขามุ่งหน้าเดินเท้าโดยที่ไม่พักและแถวนั้นทั้งหมดก็ช่างแห้งแล้งอย่างกับทะเลทรายยามาซาวะโซซัสโซเซมาจนถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่งแต่ก็ยังไม่เจอคนหรือว่าสัตว์แม้แต่น้อยเขาก็เลยเดินเข้าไปในหมู่บ้านเรื่อยๆจนได้ไปเจอกับบ่อน้ำแต่มันก็แห้งเหือดสนิทไม่มีน้ำสักหยดและในที่สุดเขาก็ได้เจอกับคนในหมู่บ้านสักทีพวกเขากำลังเดินแห่ศพเพื่อจะไปทำพิธีทางศาสนาและในตอนนั้นเสียงระฆังก็ดังตอนหกโมงเย็นพอดีเขาเดินมาเรื่อยๆจนถึงที่ทำการหมู่บ้านและก็ทักทายแกนนำชุมชนที่กำลังนั่งคุยกันอยู่แต่ก็ไม่มีใครสนใจเขาเลยเพราะมัวแต่พูดคุยกันถึงเรื่องของเสียงระฆังที่น่ารำคาญและก็ความแห้งแล้งที่เกิดขึ้นรวมถึงความเชื่อที่ว่าเสียงระฆังช่วยไม่ให้เกิดน้ำท่วมได้และเมื่อพวกเขาพูดจบก็หันมาทางยามาซาวะทันทีในตอนนี้เขาใช้ผ้าปิดตาไว้ข้างหนึ่งเนื่องจากมีเศษฝุ่นเข้าตาแต่หญิงสาวที่เดินมาเสิร์ฟชาน่ะก็อาสาช่วยเขาโดยการหยดน้ำนมจากเต้าใส่ตาเขายามาซาวะตกใจมากก็เลยรีบขอตัวจากที่นั่นต่อมาเขาก็เดินเข้าไปในป่าทึบตามทางที่มีเสียงน้ำไหลจนไปเจอเข้ากับลำธารเล็กๆและก็ก้มลงดื่มน้ำทันทีจากนั้นก็นำขวดมากรองน้ำในจุดที่เป็นแอ่งเล็กๆพร้อมทั้งจุ่มหน้าลงไปในอ่างอย่างสดชื่นและไม่นานก็ออกเดินทางต่อไปจนมาถึงแหล่งน้ำอีกแหล่งหนึ่งซึ่งก็มีบ้านคนอยู่ด้วยและหอระฆังก็อยู่ด้านหลังของบ้านหลังนี้เขาเดินสำรวจดูรอบๆด้วยความแปลกใจเพราะหมู่บ้านแห้งแล้งมากแต่ที่นี่กลับตรงกันข้ามเลยจนเขาได้เจอกับยูริหญิงสาวชาวบ้านคนหนึ่งที่กำลังล้างดอกไม้อยู่ที่แอ่งน้ำพอดีเขาก็เลยเดินเข้าไปทักทายและก็พูดคุยด้วยและก็ได้ทราบว่าเสียงระฆังดังมาจากที่นี่และจะตีทุกๆวันในช่วงพลบค่ำตอนรุ่งสางและก็ตอนดึกซึ่งจะไม่ตีระฆังในเวลาอื่นเด็ดขาดเธอก็เลยเตือนเขาว่าให้ระวังอย่าไปตีระฆังเล่นซึ่งเขาก็รับปากจากนั้นก็คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยแต่ยูรินะกลับถามเขาว่าพูดอะไรมาจนถึงเดี๋ยวนี้ทำให้เขาประหลาดใจมากเพราะเขาแค่คิดเท่านั้นไม่ได้พูดเลยเขาก็เลยสงสัยว่าธารน้ำเล็กๆตื้นๆขนาดนั้นทำไมน้ำถึงไหลกระทบดังจังยูริก็เลยบอกว่ามันคือเสียงเล่นพิณแห่งหุบเขา ส่วนต้นน้ำที่แท้จริงก็คือแหล่งน้ำที่เรียกว่าบึงปีศาจซึ่งปกติจะค่อนข้างใหญ่และก็มีคนบอกว่าที่นั่นนะมีมังกรอาศัยอยู่ด้านล่างด้วยเธอก็เลยเล่านิทานเกี่ยวกับมังกรให้กับเขาฟังพูดไปก็ก้มหน้าก้มตาล้างดอกไม้ไปด้วยไม่เงยหน้ามามองเขาเลยเขาก็เลยแกล้งทำนาฬิกาหล่นน้ำยูริก็เลยเก็บขึ้นมาเช็ดคืนแล้วก็ส่งให้เขาและในตอนนั้นเขาก็ได้เห็นใบหน้าที่งดงามของเธอเต็มสองตาเขาก็เลยขอไปดื่มชาหรือว่าน้ำร้อนๆที่บ้านของเธอซึ่งเธอก็ยินดีและก็ในตอนนั้นเข็มทิศของเขาก็เกิดอาการรวนขึ้นมามันหมุนติ้วจนไม่สามารถบอกทิศทางได้ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจมากยูริเข้ามาชงชาในบ้านอากิระฮากิวาระซึ่งเป็นคนที่ตีระฆังและก็เป็นสามีของเธอก็ได้ถามถึงคนที่มาด้วยเมื่อทราบว่าเป็นนักเดินทางก็เลยบอกให้เธอน่ะลองถามเขาดูว่ามีเรื่องดีๆอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างไหมซึ่งเธอน่ะก็ตอบตกลงและก็ในตอนนั้นก็ทำให้เราได้เห็นใบหน้าของชายตีระฆังชัดๆว่าแม้เขาจะมีผมสีขาวแต่ใบหน้าของเขาน่ะกลับยังหนุ่มแถมหล่อมากด้วยสักพักยูริน่ะก็นำชามาเสิร์ฟให้เขาและทั้งคู่น่ะก็คุยกันก็เลยทราบว่าที่นี่เคยเป็นวัดมาก่อนแต่ว่าก็ถูกไฟไหม้เมื่อนานมาแล้วเหลือแค่หอระฆังเท่านั้นยามาซาวะนั่งดื่มชาด้วยความรู้สึกผ่อนคลายพร้อมกับทักนู่นนี่ชวนเธอคุยไปเรื่อยและก็ได้ขอผลไม้จากเธอทานเพื่อแก้หิวซึ่งเธอก็มีลูกแพรอยู่บ้างพอดีอากิระได้ยินเสียงในกระจำได้ทันทีว่าเป็นยามาซาวะอย่างแน่นอนก็เลยแอบไปบอกยูริว่าช่วยถามเขาทีว่ามาตามหาอะไรเมื่อเธอนำลูกแพรมาให้เขาเธอก็เลยถามเรื่องส่วนตัวของยามาซาวะทันทีแต่ว่าเขานะก็ตอบอย่างระมัดระวังว่าเขาก็เป็นเพียงแค่นักเดินทางค่ำไหนนอนนั่นไม่ได้ไปไหนอย่างเจาะจงเขามีอาชีพเป็นครูและก็ใช้เวลาในช่วงพักร้อนออกเดินทางเที่ยวเมื่อทานเสร็จยามาซาวะก็เตรียมออกเดินทางต่อแต่ว่าเธอน่ะก็รั้งเขาไว้โดยบอกว่าทางไปคาวาชินั้นมืดมากให้เขาพักค้างคืนที่นี่ก่อนโดยให้เขาเล่าเรื่องสั้นเป็นการตอบแทนยามาซาวะเนี่ยก็เลยเล่าเรื่องราวของจังหวัดอิชิเซ็นให้เธอฟังแต่ในขณะที่กำลังเล่าอยู่ก็รู้สึกว่ามีคนเนี่ยอยู่ข้างหลังเมื่อหันกลับไปมองก็เห็นอากิระกำลังยืนฟังอยู่ในบ้านยามาซาวะเนี่ยก็เลยเปลี่ยนมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อนของเขาซึ่งก็เป็นนักสะสมนิทานเมื่อสองปีที่แล้วเขาออกจากโตเกียวบอกว่าจะไปทางเหนือจากนั้นก็ไม่เคยได้ยินข่าวของเขาอีกเลยเขาพยายามจะค้นหาตัวเพื่อนคนนั้นเพราะคิดว่าหมอนั่นคงจะซ่อนอยู่ในสักแห่งพอพูดจบก็ทำท่าว่าจะเข้าไปในบ้านยูริก็เลยเอาตัวบังประตูไว้และเธอก็บอกว่าเธอไม่ต้องการฟังเรื่องเล่าของเขาอีกแล้วยามาซาวะก็เลยพูดด้วยความน้อยใจว่าเพื่อนเขาหายไปจนคิดว่าอาจจะตายไปแล้วก็ได้แต่ก็ใช้ทฤษฎีทุกอย่างเพื่อจะยืนยันเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายทุกประเภทจนมั่นใจว่าเพื่อนของเขายังมีชีวิตอยู่ที่ไหนสักแห่งยูริก็ไม่สนใจสิ่งที่เขาเล่าเลยแม้แต่น้อยเธอพูดส่งแขกและก็รีบปิดประตูบ้านทันทีอากิระก็เป็นกังวลและก็รู้สึกผิดต่อเพื่อนอย่างมากและทันใดนั้นจู่ๆฝนก็เกิดตกเขาก็เลยรีบวิ่งออกไปตามทันทีในตอนนั้นชาวบ้านต่างก็พากันดีใจที่ฝนน่ะตกลงมาทางฝั่งของยามาซาวะเมื่อเห็นเพื่อนออกมาตามก็ดีใจมากก็เลยรีบตรงเข้าไปกอดและในตอนนั้นชาวบ้านก็ต่างนำภาชนะมารองน้ำฝนด้วยความดีใจแต่ฝนนั้นก็ตกแค่แป๊บเดียวสร้างความผิดหวังให้กับชาวบ้านอย่างมากจนถึงกับทุ่มภาชนะลงพื้นทันทีเมื่ออากิระและก็ยามาซาวะกลับมาถึงบ้านก็คุยเล่นกันอย่างสนุกสนานยามาซาวะถามถึงเรื่องของภรรยาอากิระแต่ว่าเขาก็ไม่ตอบเพราะคิดว่าการถามถึงเธอลับหลังน่ะเสียมารยาทก็เลยบอกแค่ชื่อของเธอให้เขาได้รู้อย่างเดียวและก็เล่าว่าอยู่กันมาสามปีแล้ว และจากนั้นทั้งคู่ก็คุยกันไถ่ถามตามประสาเพื่อนสนิทที่ไม่ได้เจอหน้ากันนาน จนยูริเดินเข้ามาเห็นพอดียามาซาวะเนี่ยก็เลยใช้โอกาสนี้ถามไถ่เรื่องส่วนตัวของเธอและก็แซวเธอเล่น ก่อนจะมองหน้าเธอด้วยแววตาที่จริงจังเหมือนกับต้องการจะค้นหาความจริงอะไรบางอย่าง แต่แล้วก็เปลี่ยนกลับมาคุยกันด้วยรอยยิ้มเหมือนเดิม เขาบอกว่าต้องการดูบึงปีศาจอากิระเนี่ยก็เลยอาสานำทางให้ และก็ตกลงว่าจะออกเดินทางกันในคืนนี้ คืนนั้นก็มีรถขนเสบียงภายใต้การนำของโคโซอาคานุมะ สมาชิกแกนนำชุมชนนำข้าวสารมาส่งที่หมู่บ้าน ชาวบ้านต่างก็พากันออกมาต้อนรับด้วยความตื่นเต้น คนงานของโคโซก็นำกระสอบข้าวเปลือกมาทุ่มลงพื้น ชาวบ้านก็รีบมารุมโกยข้าวที่กระจายออกมากันยกใหญ่ และภาพก็ตัดมาที่แหล่งน้ำแห่งหนึ่งในป่า มันเหือดแห้งและก็เต็มไปด้วยโคลน จนปลาที่อยู่ในนั้นนอนเกยตื้นอ้าปากพงาบพงาบ และก็ถูกคนจับได้ในที่สุด ทั้งๆที่เป็นเขตห้ามจับปลา เมื่อได้ปลามาแล้วชายหาปลาก็วิ่งมาที่หอระฆัง พร้อมกับทางร้องเพลงตามทางอย่างอารมณ์ดี จากนั้นก็ยกปลาขึ้นเหนือศีรษะเพื่อแสดงความเคารพ และก็ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นั่น จากนั้นก็วิ่งหัวเราะกลับบ้านอย่างมีความสุข ชายหาปลาได้แอบย่องไปส่องดูยูริที่อยู่ในบ้าน แต่ว่าทันทีที่เขายื่นหน้าไปแอบมองเธอ เธอก็หันกลับมามองเขาอย่างทันควันทำให้ชายหาปลาคนนั้นถึงกับตาค้างด้วยความตกใจ จนทำให้เขาต้องถอยหลังกลับมาตั้งหลัก และทันใดนั้นเขาก็โดนปูแดงตัวน้อยหนีบเข้าที่ข้อเท้าด้านหลังอย่างแรง เขาร้องด้วยความเจ็บปวดและก็วิ่งหนีออกจากตรงนั้น จนทำปลาในมือหล่นลงกลับสู่แอ่งน้ำตามเดิม เมื่อชายหาปลาวิ่งไปจนลับตา ทั้งปูแล้วก็ปลาน่ะก็ได้กลายร่างเป็นปีศาจเกล็ดเงิน และก็ปีศาจปูแดง พร้อมกับออกมาจากบึงน้ำไปที่หอระฆัง ปีศาจปลาเกล็ดเงินน่ะก็ขอบคุณปีศาจปูแดงที่มาช่วยชีวิตเขาไว้ ปีศาจปลาน่ะก็เล่าว่ามันพยายามจะใช้ทางลัดเพื่อจะไปหาครอบครัว ก็เลยเข้าไปในบึงปีศาจ แต่นั้นกลับมีแต่โคลน และสุดท้ายก็โดนจับมา ต่อมาทั้งคู่น่ะก็เดินตรงมายังบ้านของยูริ และก็เริ่มเมามอยถึงเจ้าหญิงแห่งบึงปีศาจ ปีศาจปูแดงนั้นบ่นเรื่องที่เธอไม่เคยคิดจะโปรยฝนลงมาเลย ปีศาจปลาเกล็ดเงินน่ะก็เล่าว่าเพราะความแห้งแล้งไม่มีผลกับเธอ แถมตอนนี้เธอก็คลองรักกับหนุ่มแห่งบึงเซนจา ในเคงกามิเนะ ก็เลยไม่ได้มีเวลากังวลเรื่องภัยแล้ง แม้มันจะน่าอึดอัด แต่ถ้าเจ้าหญิงจากไป น้ำท่วมใหญ่ก็จะเกิดขึ้นแน่ และหุบเขานี้ก็จะจมอยู่ใต้น้ำทั้งหมด ปีศาจปูแดงก็ร้องด้วยความตกใจทันที เพราะถิ่นของมันน่ะอยู่ที่นั้นด้วย มันก็เลยประกาศว่าจะย้ายออกจากบึงปีศาจไปอยู่ใกล้ๆกับสระน้ำบนภูเขาแทน แล้วก็หันไปชวนปลาเกล็ดเงินให้ไปด้วยกัน ทั้งคู่เนี่ยก็เลยพากันอพยพไปจากที่นั่น ตัดภาพมาทางฝั่งของอากิระและก็ยามาซาวะที่กำลังเดินทางไปที่บึงปีศาจ อากิระได้เล่าเรื่องของเทพศักดิ์สิทธิ์ที่กักขังเทพมังกรไว้ที่ก้นบึงปีศาจทำให้อิสรภาพของเทพมังกรสูญสิ้น การตีระฆังขนาดใหญ่สามครั้งต่อวันก็เพื่อปลุกเทพมังกร และก็ย้ำเตือนถึงคำสัญญาที่ให้ไว้ ว่าจะช่วยเหลือผู้คนจากการจมน้ำ แต่เทพมังกรนั้นก็โหยหาอิสรภาพ และก็อยากฉีกคำมั่นสัญญาใจจะขาด เรื่องเล่านี้ก็เลยมีขึ้นมาเพื่อจะย้ำเตือนว่าอย่าละเลยการตีระฆังเด็ดขาดมิเช่นนั้นจะเกิดฝนฟ้าคะนอง ฟ้าผ่า และก็ลมกรรโชก น้ำในบึงจะล้น และหมู่บ้านก็จะจมลงอยู่ใต้น้ำ เทพมังกรจะกลับมามีพลังอำนาจสูงสุดอีกครั้ง ยามาซาวะฟังแล้วก็ได้แต่ยิ้ม และจากนั้นเขาก็เล่าเรื่องราวของชายชราอายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ที่มีชื่อว่ายาตาเบะ เขาดูแลระฆังมากกว่า ห้าสิบ ปี และก็ตีมันวันละสามครั้งอย่างซื่อสัตย์มาตลอดในตอนที่เขามาดูบึงปีศาจก็ได้พักอยู่ที่บ้านของยาตาเบะด้วยซึ่งเขาก็ตกลงจะเป็นไกด์นำทางให้วันรุ่งขึ้นแต่ว่าคืนนั้นหลังจากที่ยาตาเบะนั้นกลับมาหลังจากตีระฆังก็เกิดลมพับอย่างกระทันหันเขาก็เลยวิงวอนต่ออากิระอย่างจริงจังให้ช่วยเป็นผู้สืบทอดเพราะว่าหลังจากที่เขาตายจะไม่มีใครไปตีระฆังแทนผู้คนนับไม่ถ้วนจะเสียชีวิตเมื่อเขาตกลงรับปากยาตาเบะก็สิ้นใจจากไปด้วยรอยยิ้มและเมื่อเขาได้ไปร่วมงานศพของยาตาเบะก็พบว่าไม่มีใครสัญญาจะมาดูแลระฆังเลยเมื่อพูดถึงตำนานเก่าแก่ก็แต่หัวเราะกันแต่ภาพกลับมาที่หมู่บ้านชาวบ้านก็ได้มารวมตัวกันเพื่อจะกินข้าวชายหาปลาก็ได้ตามเข้ามาทีหลังก็เลยถูกชาวบ้านจับจ้องและก็เดาส่งไปเรื่อยหนึ่งในนั้นนะก็เดาว่าเขาน่าจะดอดไปหายูริที่ระฆังเจ้าตัวก็เลยรีบเอ็ดเพื่อนทันทีเพราะรู้ดีว่านักบวชน่ะสนใจเธออยู่สลับกลับมาที่ปีศาจเกล็ดเงินและก็ปีศาจปูแดงพวกมันกำลังพากันอพยพถิ่นฐานไปยังที่ใหม่และก็ได้เจอกับนักบวชปลาดุกดำที่เดินทางมาจากภูเขาฮาคุซังที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งเขตโฮคุริกุเพื่อนำสารจากนายน้อยแห่งบึงเซนจามาส่งให้แก่เจ้าหญิงแห่งบึงปีศาจปีศาจปูแดงกับปีศาจเกล็ดปลาเนี่ยก็เลยอาสานำทางให้เมื่อปีศาจทั้งสามเดินทางมาถึงถ้ำที่อยู่ใกล้กับบึงปีศาจก็ถูกเหล่าบรรดาปีศาจต่างๆมารุมล้อมมากมายและยิ่งเข้ามาด้านในพวกเขาก็ยิ่งตกอยู่ในวงล้อมของปีศาจอย่างหนักแต่แล้วจู่ๆนักบวชปลาดุกดำน่ะก็ทรุดตัวลงเพราะกล่องจดหมายน่ะเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆจนทำให้เดินต่อไม่ไหวมันก็เลยคิดว่าคงจะเป็นจดหมายลงโทษตัวเองเป็นแน่พร้อมกับสารภาพทั้งหมดด้วยน้ำตาว่าตัวเขาเคยไปแอบถ้ำมองสาวแถวบึงแห่งฝันในเขตเคงกามิเนะเลยทำให้นายน้อยน่ะไม่พอใจหลังจากนั้นไม่นานก็ถูกส่งมาที่นี่เพื่อทำธุระแถมก็ยังถูกขังในโคลนเพื่อจะเป็นการลงโทษด้วยปีศาจปลาเกล็ดเงินน่ะก็เลยเสนอให้ปีศาจปูแดงใช้กรรไกรเพื่อจะเปิดกล่องนั้นมาดูซะเลยแต่ว่าทันใดนั้นเจ้าหญิงชิรายุกิพร้อมกับเหล่าขบวนทัพบริวารจำนวนมากก็ได้ปรากฏตัวขึ้นเธอมีรูปร่างและก็ใบหน้าเหมือนกับยูริไม่มีผิดนักบวชปลาดุกดำก็เลยรีบนำสารมามอบให้กับเจ้าหญิงเธอก็เลยเปิดสารอ่านท่ามกลางแสงจันทร์จนจบพร้อมกับมีสีหน้าที่แช่มชื่นขึ้นมาทันทีเพราะนายน้อยแห่งเมืองเซนจาได้ส่งจดหมายรักมาให้เธอและก็เชื้อเชิญให้ไปอยู่ด้วยกันที่นั่นเจ้าหญิงเลยต้องการจะย้ายไปที่แคงกามิเนะทันทีแต่ปีศาจผมขาวที่เป็นแม่นมของเธอก็ห้ามไว้ซะก่อนเพราะหากเธอย้ายไปที่อื่นจะเกิดน้ำท่วมที่หมู่บ้านมนุษย์นับพันก็จะตายตราบใดที่ระฆังนั้นยังคงดังอยู่เจ้าหญิงก็ไม่สามารถจะปล่อยให้หมู่บ้านจมอยู่ใต้น้ำได้เจ้าหญิงก็เลยออกคำสั่งให้เหล่าปีศาจไปทำลายระฆังทิ้งทันทีแต่แม่นมนั้นก็ขอร้องเจ้าหญิงไว้ว่าให้เธอนั้นอดทนอีกหน่อยเพราะมนุษย์มักจะผิดคำสัญญาหากละเลยการตีระฆังไปแม้แต่ครั้งเดียวคำสัญญาก็จะเป็นโมฆะแต่ว่าหากเจ้าหญิงเนี่ยเป็นฝ่ายผิดสัญญาก็จะได้รับการลงโทษที่ศักดิ์สิทธิ์ตามมาเหล่าปีศาจก็เลยพากันคัดค้านเธอที่เธอเนี่ยจะเป็นฝ่ายละเมิดคำสัญญาแต่ว่าเธอเนี่ยก็ยังดึงดันจะทำลายระฆังนั้นต่อไปและในขณะที่เธอกำลังจะลงมือก็มีเสียงผู้หญิงฮัมเพลงให้กำลังใจบุคคลที่เป็นที่รักเธอก็เลยหยุดฟังอย่างตั้งใจและสงสัยว่าใครกำลังร้องเพลงนี้อยู่แต่แล้วจู่ๆเสียงฮัมเพลงก็เปลี่ยนจากเสียงผู้หญิงกลายเป็นเสียงผู้ชายยิ่งทำให้เธอน่ะสงสัยมากขึ้นแม่นมน่ะก็บอกว่านั่นน่ะเป็นเสียงของหมาป่าหนุ่มที่มีชื่อว่ายูริมันร้องฮัมเพลงในระหว่างที่สามีไม่อยู่เจ้าหญิงก็เลยคิดว่าถ้าหากเธอทำลายระฆังตอนนี้จะทำให้คนดีพินาศไปพร้อมกันด้วยเธอก็เลยเปลี่ยนใจและก็เขียนจดหมายตอบกลับนายน้อยแห่งบึงเซนจาแทนในตอนนั้นยูริก็เดินร้องเพลงพร้อมกับอุ้มตุ๊กตามาที่หอระฆังพอดีเพื่อจะมาตีระฆังแทนสามีที่ไปที่บึงปีศาจกับเพื่อน เมื่อเสียงระฆังระลอกแรกดังกังวานก็เกิดแรงดันที่มหาศาลทำให้ทั้งเจ้าหญิงและก็บริวารปีศาจต่างก็ถูกผลักกลับไปทุกคนต่างมีอาการปวดหัวรุนแรงก็เลยรีบหนีกลับไปยังถ้ำปีศาจทันทีสิ้นเสียงระฆังครั้งสุดท้ายปีศาจทุกตนก็หมดแรงกลายสภาพเป็นดอกไม้พืชและก็สัตว์ธรรมดาอีกครั้งหนึ่งส่วนเจ้าหญิงก็ถูกกลืนหายไปในต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ใจกลางถ้ำและก็ถูกส่งกลับไปยังก้นบึงปีศาจพร้อมกับกลายร่างเป็นมังกรเหมือนกันเช้าวันต่อมายามาซาวะและก็อากิระก็เดินทางมาถึงบึงปีศาจทั้งคู่ก็ยืนชื่นชมความงดงามและก็คุยกันถึงเรื่องตำนานซึ่งยามาซาวะนั้นแม้จะได้ฟังเรื่องราวมามากมายเกี่ยวกับบึงปีศาจแต่แทบจะไม่เชื่อเรื่องเล่าเหล่านั้นเลยอากิระก็บอกว่าที่บึงนี้ไม่มีใบไม้ลอยบนผิวน้ำสักใบเดียวเลยยามาซาวะเนี่ยก็เลยบอกว่าเมื่อใบไม้น่ะร่วงลงมามันก็ถูกลมพัดเข้าหาฝั่งเพราะบึงนี้อยู่ในเส้นทางลมมันไม่ได้มีอะไรที่วิเศษเลยด้วยความที่เป็นห่วงเพื่อนยามาซาวะก็เลยตัดสินใจบอกความจริงเรื่องที่ยูริไม่ใช่มนุษย์และก็ชวนอากิระหนีไปจากที่นี่ด้วยกันแต่ว่าเขาก็ไม่เชื่อยามาซาวะเองก็ยังคงตื้อไม่เลิกทำให้อากิระน่ะรู้สึกโมโหก็เลยผลักเขากระเด็นหงายหลังแต่ยามาซาวะน่ะก็ไม่โต้ตอบอะไรเลยอากิระเลยได้สติก็เลยเป็นฝ่ายขอโทษเพื่อนยามาซาวะเองก็ดูใจเย็นขึ้นมามากอากิระน่ะก็เล่าว่าเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะได้กลายเป็นผู้สืบทอดรุ่นที่สองต่อจากยาตาเบะซึ่งต้องดูแลระฆังไปตลอดชีวิตย้อนกลับไปเมื่อสามปีที่แล้วตอนที่เขาได้เจอกับยูริเป็นครั้งแรกเธอนำกระดาษที่เขาทำไว้ตกมาคืนมันคือตำนานบึงปีศาจที่ได้ยินมาจากยาตาเบะเพราะชาวบ้านไม่เชื่อเขาก็เลยบอกให้ยูริโยนมันทิ้งไปพอพูดจบก็หอบข้าวของเดินทางต่อทันทีแต่ว่าตอนนั้นยูริก็ได้ทำกระดาษแผ่นนั้นตกน้ำและก็พยายามจะเก็บมันขึ้นมาอากิระเห็นเธอเป็นคนดีก็เลยไม่อยากให้เธอน่ะต้องตายไปด้วยเขาก็เลยกลายมาเป็นคนตีระฆังนับตั้งแต่นั้นมาและการปลอมตัวด้วยวิกผมสีขาวก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของเขาด้วยเช่นกันเมื่อเวลาผ่านไปอากิระและก็ยูริก็ตกลงใช้ชีวิตร่วมกันฉันสามีและก็ครองรักกันมาเรื่อยจนผ่านมาถึงสามปีแต่ภาพมายังงานเลี้ยงของหมู่บ้านโคโชได้ประกาศหาตัวผู้เสียสละมาถวายแด่เทพมังกรเพื่อทำพิธีขอฝนว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นและต้องทำอย่างเร่งด่วนในตอนนี้พวกชาวบ้านเองก็เห็นด้วยซึ่งผู้เสียสละที่มีคุณสมบัติครบในตอนนี้ก็คือลูกสาวของชายหาปลาเธอรู้ตัวดีก็เลยก้มหน้านิ่งด้วยความสิ้นหวังแต่ชายหาปลาเนี่ยก็แย้งว่าผู้เสียสละเนี่ยไม่ใช่ลูกสาวของเขาหรอกเพราะเธอแค่ดูน่ารักแต่ก็ไม่สวยอะไรเลยฝ่ายแม่เนี่ยก็เลยพูดเสริมว่าลูกสาวของเธอนั้นไม่ใช่สาวพรหมจรรย์อีกต่อไปชายตกปลาก็เลยเสนอชื่อของยูริแทนเพราะเธอนั้นเป็นหญิงสาวงามที่สุดแต่ว่าโคโชก็แอบชอบเธออยู่ก็เลยแย้งว่ายูริน่ะเป็นเมียของอากิระไปแล้วชายหาปลาน่ะก็เลยปั้นเรื่องหลอกทุกคนว่าเขาเคยย่องไปพยายามลักหลับเธออยู่ครั้งหนึ่งและก็ได้เห็นกับตาว่ามีงูสีขาวยาวขดพันรอบร่างของเธอหลังของเธอก็ยังมีเกล็ดงูอยู่อีกด้วยซึ่งก็แสดงว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนอย่างแน่นอนชาวบ้านเลยจุดคบเพลิงกรูกันมาที่บ้านของเธอในชุดทำพิธีขอฝนพร้อมกับวัวตัวหนึ่งที่กำลังถูกเชือดเพื่อนำหัวและก็หางมาถวายแด่เทพมังกรพวกเขาเข้ามาจับตัวเธอในบ้านและก็ถูกนำมาพาดไว้บนหลังวัวเพื่อพาไปทำพิธีที่บึงปีศาจตัดภาพมาที่ยามาซาวะและก็อากิระที่กำลังกลับบ้านพวกเขาได้ยินเสียงคนโวยวายก็เลยแปลกใจมากแถมก็ยังดังมาจากทางหอระฆังด้วยอากิระรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจที่จู่ๆชาวบ้านก็มาชุมนุมกันก็เลยได้วิ่งกลับบ้านทันทีในขณะเดียวกันชาวบ้านต่างพากันส่งเสียงโห่ร้องด้วยความดีใจ แต่ว่าตอนนั้นยูริก็สลบไปแล้ว เมื่อเขากลับมาถึงก็ต้องตกใจที่ยูริน่ะอยู่ในสภาพนั้น ก็เลยวิ่งเข้าไปนำตัวเธอลงมาจากหลังวัว เมื่อเธอเห็นหน้าสามีก็ดีใจ เขาก็เลยจัดการไล่ชาวบ้านออกไป และก็ประคองภรรยาเข้าบ้านทันที แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยก็รั้งทั้งคู่เอาไว้ อากิระก็เลยยกมีดขึ้นพร้อมกับสู้ตาย ยามาซาวะที่เพิ่งตามมางงกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าอย่างมาก ชายใส่แว่นที่เป็นครูประจำหมู่บ้าน ก็ได้ไล่อากิระออกจากหมู่บ้าน และก็ได้ต่อว่าเขาที่โง่จนไม่รู้อะไรเลย พร้อมกับย้ำเตือนเรื่องของหมู่บ้านมาสองปี ถึงความเชื่อที่ว่าถ้าหากไม่ตีระฆังแม้แต่ครั้งเดียวจะเกิดน้ำท่วม พวกเขานั้นก็ยินดีอย่างยิ่ง อากิระเนี่ยก็เลยชวนยูริออกไปจากหมู่บ้าน แต่ว่าหัวหน้าของหมู่บ้านเนี่ยก็ห้ามไม่ให้พาตัวยูริไป เพราะเธอเนี่ยเป็นทรัพย์สินของหมู่บ้าน และทันทีที่อากิระพยายามจะพายูริออกไป ก็ถูกชาวบ้านนำมาขัดขวาง นักบวชก็พยายามจะพูดโน้มน้าวเขา โดยบอกว่าเธอไม่เพียงแต่เป็นคนของหมู่บ้านเท่านั้น แต่ว่าเธอก็ยังเป็นผู้เสียสละเพื่อฝนให้แก่ชาวบ้านด้วย ถ้าหากพาเธอไปก็เท่ากับว่าพรากชีวิตผู้คนไปถึง แปดพัน คน เขาก็เลยสั่งให้ทิ้งยูริไว้ที่นี่ ไม่อย่างนั้นเขาก็จะไม่ได้ไปเหมือนกัน ยามาซาวะเนี่ยก็รีบเข้ามาขวาง และก็พูดโน้มน้าวทุกคนให้กลับมามีสติ ด้วย skill ของอาจารย์ที่สอนนักศึกษามาเยอะ ก็ทำให้ชาวบ้านรู้สึกกระอักกระอ่วนใจต่อสิ่งที่กำลังทำอยู่ไม่น้อย บางคนก็ถึงกับทำหน้าไม่ถูก แต่แล้วโคโซเนี่ยก็เข้ามาขัดจังหวะ แล้วก็พูดปลุกระดมชาวบ้านอีกครั้งหนึ่ง โดยอ้างเรื่องที่กำลังประสบปัญหาด้านอาหาร พร้อมกับสั่งให้คนในหมู่บ้านไปจับตัวยูริที่เป็นนางงูมาเพื่อจะมามัดไว้ และก็ยังอ้างเรื่องตาชั่งระหว่างชีวิตผู้หญิงคนเดียวกับคน แปดพัน คนทำให้ชาวบ้านโห่ร้องอย่างฮึกเหิมขึ้นมา และก็กรูกันเข้าไปจับตัวของยูริ แต่ว่ายามาซาวะเนี่ยก็ตะโกนห้ามไว้ โดยเสนอให้มัดเขาแทน อากิระเนี่ยก็เลยบอกให้มัดตัวเองด้วย ยูริเลยตกใจกับคำพูดและก็สิ่งที่สามีทำ เธอก็เลยรีบเข้ามาห้าม และก็บอกว่าเธอเนี่ยจะไปแทน สามีกับภรรยาต่างก็แสดงความรัก และก็เกี่ยงกันรับความตาย โคโซเลยสั่งให้ทั้งคู่หยุดพูดเรื่องไร้สาระ จากนั้นก็เริ่มปลุกระดมชาวบ้านขึ้นมาอีกครั้ง โดยการยกตัวอย่างนักรบในสมัยก่อน ที่บางคนฆ่าเมียตัวเองเมื่อออกรบเพื่อไม่ให้คิดถึงบ้าน เป็นตัวอย่างของจิตวิญญาณเพื่อชาติ และก็วิถีของนักรบ โคโซนั้นได้ประกาศว่าตนนั้นได้เตรียมพร้อมสละชีวิตเพื่อประโยชน์ของหมู่บ้านตลอดเวลา เมื่อพูดจบทุกคนก็ชูมือร้องฮูเลฮูเลกันยกใหญ่ และการล้างสมองของโคโซเป็นอันเสร็จสิ้น อากิระก็เลยถอดเสื้อคลุมปาใส่เขาด้วยความโมโหสุดขีด พร้อมกับตะโกนให้เขาไปตายซะ จากนั้นก็หยิบมีดพระขึ้นมา ยื่นให้กับโคโซฆ่าตัวตายไปพร้อมกับยูริ ทำให้โคโซนั้นก็ถึงกับผงะด้วยความกลัว เพราะแน่นอนว่าตัวเขานั้นไม่ต้องการจะตาย หรือว่าพลีชีพตามที่พูดเอาไว้อยู่แล้ว แต่ถ้าจะหนีเนี่ยก็ไม่ได้ เพราะกลัวจะเสียหน้า แต่ลูกน้องของเขาก็มาช่วยทัน ทางฝั่งของอากิระเนี่ยก็เลยถูกไล่ต้อนไปถึงหอระฆัง ในจังหวะที่กำลังชุลมุนกันอยู่ อากิระเนี่ยก็โดนฟันเข้าที่ใบหน้าด้านซ้ายจนเลือดไหล ยูริเห็นอย่างนั้นก็เลยรีบหยิบมีดพระที่สามีทำตกขึ้นมา และก็ร้องตะโกนบอกทุกคนว่าเธอจะยอมตายเอง พอพูดจบก็ปักมีดพระไปที่หัวใจของตัวเองทันที เธอเรียกชื่อของอากิระเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่จะขาดใจตายในที่สุด ยามาซาวะก็รีบยกนาฬิกาขึ้นมาดูเวลา และก็บอกว่าหกโมงเช้าแล้ว ซึ่งก็เป็นเวลาที่อากิระนั้นต้องตีระฆัง แต่ว่าเขานั้นก็ปฏิเสธและก็มองหน้าเพื่อนอย่างแน่วแน่ และจากนั้นเขาก็หยิบมีดมาฟันที่เชือกที่มัดท่อนไม้ตีระฆังจนขาด ทำให้มันร่วงลงมาด้านล่าง ในเวลารุ่งสาง บึงน้ำปีศาจก็เต็มไปด้วยหมอกหนาจัด ไร้เสียงระฆังดังกึกก้องเวลาตามปกติ และทันใดนั้นน้ำในบึงก็ไหลเอ่ออย่างรวดเร็ว เสียงน้ำหลากน่ะก็ดังสนั่นทำให้ชาวบ้านต่างตื่นตระหนก น้ำในบึงนั้นโดนสูบไปบนท้องฟ้า และก็หายกลืนไปกับก้อนเมฆครึ้มหนา อากิระก็รีบชี้ให้ทุกคนดูด้านบนว่านั่นน่ะคือน้ำจากบึงทุกคนก็ตกใจกับสายน้ำที่ไหลมาจากท้องฟ้าและทันใดนั้นแผ่นดินก็เกิดสั่นสะเทือนขึ้นมาโคโซก็เลยรีบสั่งให้เขาตีระฆังเพื่อช่วยทุกคนแต่ว่าอากิระเนี่ยก็ใช้มีดในมือฟันไปที่หน้าเขาเต็มแรงด้วยความโมโหสุดขีดในตอนนั้นเสียงชาวบ้านต่างก็อ้อนวอนขอร้องเขาเพื่อจะให้เขาตีระฆังช่วยทุกคนแต่ว่าน้ำหลากนะก็เกิดขึ้นอย่างรุนแรงและก็พุ่งตรงมายังหมู่บ้านและนั่นก็ทำให้บ้านเรือนถูกกระแสน้ำกลืนกินนาทีนั้นชาวบ้านต่างก็วิ่งหนีเอาตัวรอดอย่างไม่คิดชีวิตอากิระก็นั่งกอดศพของยูริด้วยความโศกเศร้าส่วนทางฝั่งยามาซาวะก็เลือกจะยืนหยัดอยู่กับเพื่อนรักจนวินาทีสุดท้ายด้วยกันกระแสน้ำเนี่ยก็ได้กลืนกินทุกอย่างให้พังทลายและก็จมอยู่ด้านล่างไม่ว่าจะเป็นบ้านเรือนหรือแม้แต่ชีวิตผู้คนยามาซาวะก็รีบมัดเชือกของตัวเองผูกไว้กับเสาของหอระฆังแต่เมื่อหันไปหาเพื่อนเพื่อจะผูกตัวโยงไว้ด้วยกันอากิระกลับเลือกใช้มีดปาดคอตัวเองและก็จบชีวิตไปพร้อมกับคนรักยามาซาวะก็ร้องห้ามเขาสุดเสียงแต่ว่าก็ไร้ประโยชน์ในเวลานั้นกระแสน้ำได้พัดมาถึงหอระฆังแล้วเพื่อนรักของเขาน่ะคงไม่รอดแน่น้ำก็พัดมาถึงหมู่บ้านของยูริและก็อากิระข้าวของทุกอย่างก็จมลงสู่ใต้น้ำแม้แต่หอระฆังก็มีสภาพวิกฤตไม่ต่างกันและตอนนี้ยามาซาวะก็ได้ถูกน้ำกระแทกร่วงลงไปแต่ว่าตัวที่ยังผูกติดไว้กับเสาทำให้เขาไม่โดนพัดหายไปกับสายน้ำแต่ว่าชาวบ้านคนอื่นดูท่าจะไม่รอดกำแพงน้ำหลากได้พัดมาถึงหมู่บ้านและก็ตีวงยกตัวขึ้นสูงกลายเป็นคลื่นลูกใหญ่จากนั้นก็บดขยี้ทุกชีวิตที่กำลังหนีตายให้กลืนหายไปกับสายน้ำทั้งวัวและก็คนต่างก็พากันตะเกียกตะกายหนีจากน้ำเพื่อจะขึ้นไปที่กระท่อมหลังน้อยที่ยังคงลอยอยู่แต่ว่าโคโชที่อยู่บนนั้นก็ใช้ไม้เท้าฟาดทุกคนที่พยายามจะปีนขึ้นมาให้ตกลงไปแต่ว่าคลื่นระลอกใหม่ก็เข้ามาซึ่งก็มีขนาดที่สูงกว่าเดิมและมันก็ได้กลืนทั้งคนทั้งกระท่อมให้หายวับไปในพริบตาชาวบ้านก็พยายามจะลอยตัวอยู่เหนือน้ำเพื่อจะเอาชีวิตรอดแต่ว่าก็ทำได้แค่ยื้อเวลาเท่านั้นจนกระทั่งรุ่งสางของอีกวันหนึ่งสายน้ำก็พัดผ่านไปทุกอย่างก็กลับมาสงบเหมือนเดิมยามาสวะที่ฟื้นขึ้นมาก็กวาดตามองดูรอบๆทันทีบริเวณทั้งหมดโดยรอบนั้นได้กลายเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ซ้อนกันหลายชั้นที่เคยเป็นหมู่บ้านก็กลายเป็นแม่น้ำที่กว้างใหญ่ไหลเชี่ยวกรากและทันใดนั้นเทพมังกรพร้อมกับเหล่าบริวารก็ได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากก้นบึงปีศาจเจ้าหญิงก็รู้สึกดีใจมากที่เธอได้เป็นอิสระเธอก็เลยเรียกเหล่าบริวารให้ไปที่เคงกามิเนะกับเธอเจ้าหญิงส่งเสียงเรียกชื่อยูริด้วยใบหน้าที่แช่มชื้นที่ได้ไปร้องเพลงด้วยกันแล้วยามาสวะที่ไม่เคยเชื่อสิ่งที่อากิระเล่าเลยแม้แต่นิดเดียวบัดนี้เขาได้เห็นเทพมังกรและก็บริวารลอยขึ้นจากก้นบึงไปบนท้องฟ้าบึงปีศาจที่มีขนาดเล็กได้กลายเป็นต้นน้ำที่รองรับน้ำตกที่เชี่ยวกรากจำนวนหลายชั้นและก็เต็มไปด้วยหมอกหนาจัดที่ปกคลุมมากมายจุดที่ยามาสวะยืนอยู่ซึ่งเคยเป็นหอระฆังนั้นได้กลายเป็นจุดเดียวที่ยังคงเป็นพื้นดินอยู่นอกจากนั้นมันก็ได้กลายเป็นธารน้ำไหลเชี่ยวกรากขนาดใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วเขาคุกเข่าโน้มตัวลงกับพื้นและก็ก้มหน้าทำความเคารพเทพมังกรและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณนั้นด้วยความศรัทธาอย่างหมดใจความเชื่อและแรงศรัทธาอันนำมาซึ่งวิถีชีวิตและก็พิธีกรรมต่างๆมากมายนั้นจุดเริ่มต้นก็คือมนุษย์ซึ่งเมื่อเวลาผ่านไปความเชื่อใหม่ๆก็จะเข้ามาแทนที่ตามจิตใจของคนที่เปลี่ยนไปด้วยเช่นกันแต่ว่าสำหรับธรรมชาตินั้น แม้เวลาจะเปลี่ยนไป มันก็ยังคงงดงาม และก็น่าอัศจรรย์เสมอ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้างก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย ส่วนตัวผมเนี่ยผมอยากจะบอกว่าเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่สนุกมากนะครับ มันรวมหลายสิ่งหลายอย่างไว้ด้วยกันนะครับ ทั้งความรัก ความเชื่อ หรือสิ่งที่น่าอัศจรรย์ แม้แต่ตำนานญี่ปุ่นเนี่ยก็ยังคงถูกเล่าถึงด้วย บวกกับความเป็นดราม่าตอนจบเนี่ยก็ทำให้หนังเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่สนุกมากเลย สุดท้ายนะครับมันก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ เจ็ดจุดศูนย์ คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่าเนี่ยไม่มีคะแนนนะครับ และหากใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไป